สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาแม่เจี๊ยบไปไหนครับ
เข้าป่าครับคุณกอไฟครับ
ควานชื่ออะไรครับ
ทีมเข้าแต่งครับ
ไปแล้วนะครับผม เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะครับ มามีอะไร นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องศรีจันทร์ด้วยครับ มาทีหลัง ไปนะครับผม อยู่กับเธอใช่ไหม ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศนะครับผม สดชื่น นี่ครับศรีจันทร์นะครับ เชือกปากยางใหญ่เลยครับผม จะพาน้องศรีจันทร์ไปไหนครับ
ป่าครับ
ฮะ
ป่าครับ
ควานชื่ออะไรครับ
วันเจียงกิ๊ด คนเดิมครับ
ไปครับผมนี่ครับ ควานเจียกิดนะครับ คุณอาบน้ำยังครับ
เอาแล้วครับ
อาบตอนไหน
เช้า
มั่ว เราจะขี่รถไปเรื่อยๆขี่ไปขี่มา ไปหาแม่เจี๊ยบนะครับผมแม่เจี๊ยบ มาถึงใกล้ถึงวงเวียนแล้ว ยาวไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง ขายกะละมัง นี่ครับวงเวียนพระครูประกรรมนะครับ เที่ยวธรรมชาติชมทุ่ง ชมทุ่งนะครับชมทุ่ง สระน้ำครับ ก็แม่เจี๊ยบกำลังจะเดินมานะครับ นะครับมันครับ มากับควานทีมแค่วแต่งนะครับผม เดินมาแล้วครับผม แตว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  เดินมาแล้วครับโอ้โห
จบกันนะครับ วันนี้จะพาไป วันรีแลกครับวันรีแลก
มันรีแลก มันรีแลกเขาว่า
มันคือยัง
จาก จาก
แอะแอะวันรีแลก
จากแล้ว อ๋อกำลังพามาครับแม่เจี๊ยบกำลังมาครับผม ฟิตมาครับผม ยางออกกำลังกายนะครับ มาแล้วครับ พามาผูกที่ป่าอเมซอนนะครับผม
ไหนมันไหนดี
นั่นนั่น
จะป่วยเขานะ
กอไผ่
ก็ภูมิมันน่ะเหรอมามากิน
นี่ครับควานทีมฟันแต่งนะครับ
มาที่แอนเดอร์ล็อกครับ
<laughs>
มีสองชื่อ
มีสองซื่อนะครับ
ชื่อมึงกับชื่อมึงครับ
<laughs> ไปครับเราก็ไปด้วยครับ ผู้ติดตามครับ กินต้นไม้ครับต้นกฐินนรงค์นะครับผม แม่เจี๊ยบก็กินต้นไม้ดีนะครับ ต้นกฐินนรงค์เดี๋ยวจะพาควานทีมฟันแต่งไปตัดอยู่นะครับ ดูหน้าตาครับผม ว่าแต่ดาราช่องยี่สิบ แล้วก็จะมาผูกที่ป่าไผ่นะครับ นี่ครับ แม่เจี๊ยบชอบกินต้นไผ่นะครับ มาแล้วครับ
มามา ของกูก็มีอะนะ
เออให้มันกินงอนเป็นหยังไม่หยังไงวะ โอ้ย
อ๋อ
ไฮยะฮะ จัก ไม่เขาพึ่งบ่
อืม
แม่เจี๊ยบก็ชอบถูนะครับผม
ยังเอาเองนะก็ มึงประกาศเขานะ
นี่ครับ บรรยากาศ แห่งป่าอเมซอนนะครับผม จะมีใบไผ่อเมซอนนะครับ กับต้นกระต้นถอนนะครับ ต้นถอนอเมซอน
ต้นสอน ต้นสอน
ต้นถอนนะครับ ต้นถอนต้นถอน แรงใต้ไม่เป็น นี่ครับ
ก็ถูเองเลยวะจริงเถอะวะ
นี่ครับ
สวัสดีครับผม เจอกับ ฟันทีมฟันแต่งครับโอ้ย
ศรีจันทร์ยังมาไม่ถึงเลยครับ
นี่คุณมึงอยู่
ถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิป
โอ้
Let's let's go let's go let's go มียูเฮเซ
ขี่สางบอก เราไปเถอะอาบน้ำ
น้องศรีจันทร์ก็ยังมาไม่ฮอดเลยนะครับโอ้โห ผายลมอีกครับ นี่น้องศรีจันทร์ดิ
พูด เป็นไหนบ้างอยู่
น้องศรีจันทร์มีสีนะครับ ศรีจันทร์มีสี กำลังเดินมานะครับนั่นครับกับควานเจียงกิดนะครับ เขาก็จะเอ็กเอ็กหน่อยนะครับควาน ควานคนนี้เขาก็จะเอ็กเอ็กหน่อยนะครับ
เขาเหมือนคนไม่
ดูครับโอ้โห เดินมาแล้วครับศรีจันทร์ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ ไปให้สุดขอบฟ้า
สวยเลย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 
เชือกบางอย่างเอกใหญ่เลยครับ
เอาสวยเลย โอ้สวยสวย เอาลงเอาลง เอาลง เอาลงเอาลง
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เอานี่
แม่เจี๊ยบนะครับ
เอ้เนาะเอา
วัดป่าไผ่นะครับผม
อ๋อมึงก็จะมานำ เอามาสิ
วันนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ